อันนี้ซื้อตอนไปแถบโฮจิมินห์แหละ น่าจะซื้อที่ดาน ดารันหรือเปล่า จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหน จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหน น่าจะซื้อโฮจิมินห์นะ หรือเปล่าจำไม่ได้ละนั่นแหละ แต่ว่าซื้อมาใส่อยู่ ชุดนี้แหละชุดเดียวกัน แต่คนละ mood อยู่นะเนี่ย ตอนสมัยผมยาว สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้ก็คือมาในลุคของชุดเวียดนามนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะ พี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ได้มี fan meeting ที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ นะคะ เช้าวันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ยโรสก็ได้ไปส่งพี่เอิร์ธน้องมิกไปเวียดนามด้วยนะคะ ซึ่งตัวโรสไม่ได้ไปนะทุกคน ครั้งนี้ไม่ได้ไป จริงๆอยากไปนะ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันแบบไม่ลงตัวทั้งแบบเวลางานนะ ทั้งเรื่องเงินด้วยซึ่งใช้เงินเยอะมากช่วงนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปตามพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ก็เลยเป็นทีมหน้าจอแล้วกันในครั้งนี้ แต่ว่าก็ไปส่งพี่เอิร์ธน้องมิกที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ อืมคือ flight เช้ามาก ได้ยินมาว่าพี่เอิร์ธน้องมิกน่าจะบิน flight เจ็ดโมงนะคะ flight เจ็ดโมงเช้าที่สุวรรณภูมิอ่ะก็เขาก็นัดกันตีห้า <laughs> นัดกันตีห้าว่าจะไปส่งพี่เอิร์ธน้องมิกโรสก็ตื่นตั้งแต่ตีสามออกจากบ้านตีสี่กว่า แล้วก็ถึงที่สนามบินเนี่ยประมาณตีสี่สี่สิบนะคะ แต่ว่าเหมือนพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยจะมาถึงสนามบินประมาณตีห้ากว่าๆเนาะตีห้ากว่าๆแล้วก็ได้มีพูดคุยกันเล็กน้อยก็ปลื้มปริ่มกันไป คือตอนแรกอะไม่คิดว่าเขาจะให้คุยขนาดนั้นด้วยซ้ำนะ คิดว่าอาจจะได้ได้เห็นแล้วก็ทักทายโบกมือบ๊ายบายแล้วก็เข้า gate ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเขาก็ยืนคุยกับพวกเราประมาณสิบนาทีเลยนะประมาณสิบนาทีเลยก่อนที่จะเข้า gate นะคะ ก็ดีมาก happy มากๆอืม ซึ่ง งานค่อนข้างกระชั้นชิดเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนกับบินวันที่สี่แล้วก็มีคอนเสิร์ตตอนบ่ายปะมีมีเป็น fan meeting ตอนบ่าย แล้วก็น่าจะวันนั้นอะดึกๆก็น่าจะกลับเลย เพราะว่าเหมือนเห็นพี่เอิร์ธลง ไอ จี Story feel เหมือนถึงบ้านบางนาแล้วอะไรประมาณนั้นอะก็เลยคิดว่าโอ้โหเป็น one day trip เวียดนามอะเออมีคือ one day trip เวียดนามแม่เจ้า โหดมากอะโหดมากนะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ แบบว่าปลื้มปริ่มใจมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ใช่มีแค่แฟนคลับนะคะ จากทางประเทศไทยเท่านั้นที่ไปส่งพี่เอิร์ธน้องมิกแฟนคลับจากทางเวียดนามนะคะ ก็ไปรับพี่เอิร์ธน้องมิกที่สนามบินเหมือนกัน แล้วพูดเลยว่าคนไปเยอะมาก เออ คนไปเยอะแบบเยอะมากจริงๆทุกคน ที่ไปส่งอ่ะ ยังไม่เยอะเท่าที่ไปรับเลยอ่ะพูดอย่างนี้พูดตรงๆเลย ด้วยอะไรหลายอย่างเราคิดว่าที่ที่ไม่ได้ไปส่งกันเยอะเนี่ย เพราะว่า แล้วก็เช้ามากๆด้วยนะ คือบางคนก็ไม่ได้มีรถส่วนตัวอะไรเงี้ย การที่จะเดินทางไปเช้าขนาดนั้นน่ะ ก็มันค่อนข้างลำบาก เพราะว่ารถโดยสารต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เปิดทำการ ไม่ว่าจะเป็น Airport Link เนี่ยก็ยังไม่ยังไม่ได้เปิดเลยอะทุกคน ก็คือถ้าจะไปก็คือส่วนใหญ่ก็คือแท็กซี่ รถก็ไปแท็กซี่เหมือนกันนะคะอ่ะแต่พอไปถึงเนี่ย น่าจะไปถึงที่โฮจิมินห์เนี่ยประมาณแปดโมงกว่าๆหรือเปล่าเดานะ แปดเก้าโมงประมาณนั้น ก็เป็นเวลาที่แบบพอดีแหละ คนตื่นอะไรเรียบร้อยแล้วเดินทางสะดวกแล้ว ก็มีคนไปรับพี่เอิร์ธน้องมิกเยอะมากเลยนะรถว่าน่าจะมีทั้งแฟนคลับชาวไทยด้วย แล้วก็แฟนคลับชาวเวียดนามด้วยนะคะ อืม ก็เพิ่งรู้ <laughs> คือเราจะไม่รู้จริงๆว่าแบบพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ย mass ประเทศอะไรนะ แต่แต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าในเวียดนามเนี่ยเอิร์ธมิกก็ไม่ใช่เล่นๆนะ คนเยอะแบบเยอะมากจริงๆทุกคนแบบยาวแบบ ยาวมากๆอ่ะเป็นแบบทางยาวอย่างนี้เลยหลายคนรอรับพี่เอิร์ธน้องมิกอืมก็ปลื้มปริ่มใจนะปลื้มปริ่มใจดีใจที่แบบมีคนรักพี่เอิร์ธน้องมิกเยอะขนาดนี้ ไม่ใช่แค่คนไทยคนต่างชาติก็แบบชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็ก็ดีมากๆเลยอ่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปคอนนะคะ ไม่ได้ไป fan meeting ครั้งนี้ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจ <laughs> พูดเลยเสียใจ แต่ว่ามันไม่สะดวกจริงอะทุกคน ไม่สะดวกจริงก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็แอบหวังเล็กๆว่าจะมี fan meeting fan meeting ที่ไทยนะคะ หวังว่าจะมี fan meeting เออมี in Bangkok นะคะ อีกสักรอบหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีแล้วแหละ fan meeting แต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นแบบออนไลน์ไงทุกคน เราก็อยากไปแบบออฟไลน์บ้าง อยากไปแบบว่า เอ้ย ไปแบบยืนในคอนเสิร์ต ยืนอยู่ใน fan meeting แบบ real time real จริงๆเลย ไม่ใช่แค่ในออนไลน์นะ หวังว่าจะจัด ขอให้จัด <laughs> ขอให้จัด หรือครั้งหน้าเนี่ยก็มีอีกก็ได้นะคะ ต่างประเทศอย่างไทเปอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะแฟนคลับเอิร์ธมิกที่ไทเปก็น่าจะไม่น้อยนะทุกคน <laughs> โอเคอย่างที่บอกไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นก็จะมาส่องในแฮชแท็กเอาแล้วกันนะคะว่า เอ๊ในการ fan meeting ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งโรสอะก็แอบเห็นมาบ้างแล้ว แอบเห็นมาบ้างแล้ว แต่ว่าอยากจะมาดูพร้อมทุกคนนะในนี้ แต่โรสเชื่อว่าทุกคนไปดูมาแล้วแหละ <laughs> ทุกคนไปดูมาแล้วแหละ แต่แต่ไม่เป็นไรเนาะ มาดูพร้อมกันอีกรอบนะคะสำหรับแฮชแท็กที่จะมาดูในวันนี้นะคะ ก็คือแฮชแท็ก EarthMix Wonderful Day in Vietnam นั่นเอง มาดูซิว่าโมเมนต์เนี่ยเป็นอะไรยังไงหลังจากที่เขาเลิกข่มกันแล้วเขาหวานกันแล้วนะคะ โอเค มาส่องแฮชแท็กกันเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า ก็น้องไปทำแบบนี้ใส่พี่เขาตั้งแต่เปิดมิตรจะโดนพี่เขาเอาคืนจนไปไม่เป็นก็ไม่แปลก ไฟเจอไฟมันจะเป็นไฟโหมนะลูกไหนน้องทำอะไรขอดูหน่อย อ๋อนี่ไม่มีเสียง โอ๊ย มิกซิล วิกซิล เธอย่ามใจมากนะ เธอมีความแบบ อืม ย่ามใจมากนะ ชนเข้าไปเลยลูก
Yeah, I love you more more. You? Yeah. You you told me I love you, right? You love you.
พี่เอิร์ธคืออะไรเอ่ย พี่เอิร์ธยังไงนะ ยังไงนะ อันนี้คือยังไงนะ รู้แหละว่าน่าจะพูดกับแฟนคลับปะ I love you เอ่อ I love you more แล้วพี่ก็เล่นมุกว่า I love you more more อะไรอย่างงี้ปะแล้วพี่เอิร์ธก็แบบ you you told me like แบบบอกฉันเหรอ เมื่อกี้บอกฉันเหรอ เอ้พี่เอิร์ธเอ๊ยยังไงนะ แปลกๆนะเรา แปลกๆอย่างที่มิกว่าจริงๆ แต่คำว่าแปลกๆของน้องมิกอะมันแปลว่าเขินปะ เวลาน้องมิกเขินหรือไปไม่เป็นน้องมิกก็คือจะชอบแบบแปลกๆ แต่บอกรักภาษาเวียดนามน่ารัก อ่ะขอดูหน่อย
Mình yêu các bạn.
เหม็นยิวก็ไปเหรอ
Cùng nói lên nha, hai ba. Mình yêu các bạn.
เหม็นยิวก็ไปเหรอ อุ๊ย อุ๊ย เอวหวานมิกซิล <laughs> sorry เฮ้ยน่ารัก
Hình ảnh ngày hôm nay những
โอ้ยเหมือนยิวก็ไป โอ้ยแบบเหมือนเราได้เรียนรู้กันมากขึ้น พูดเองเขินเองจนคอหดตัวบิดไปหมดแล้วหนู มาพูดแก้ทีหลังก็ไม่ทันแล้วจ้า เอ๊ะอะไรยังไง
ได้เหมือนแบบเราได้เรียนรู้กันมากขึ้น
Bởi vì Ban Thu Sĩ Thiên là cái nơi mà mình đã được đến đó để mình diễn xuất cùng với nhau và
ได้ทำงานด้วยกันแบบว่า
là cái nơi mà được
ชั่วโมงอะไร
làm việc cùng với nhau.
อ๋อ มิกซิลอย่าเขินสิเมื่อกี้เมื่อกี้เราชนมากเลยนะ เมื่อกี้คือน้องชนมากเลยนะ
นี่ไงกำลังจะพูดอยู่นี่ไง
Đây, đang định nói đây các bạn ơi.
ปากกาเลยเหรอ ก็ สำหรับผมนะฮะผมอิงชีวิตแบบเรียวๆมากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนที่บิ๊กอยู่บ้านผมอะมัน happy มาก เราได้ดูหนังฟังเพลงกินข้าว
อยู่บ้านผมด้วยนะ
เราเหมือนกับเอ่อใช้ช่วงเวลาที่เรียนรู้กันแล้วก็ช่วยเหลือกันใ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 นเวลาที่
พอเรียนรู้กันมิกเริ่มแบบ
Thích nói về những cái tế hơn.
ชงละ
Đối với mình là cái khoảng thời gian mà biết đến nhà mình á, mình cùng sinh hoạt với nhau, cùng tìm hiểu nhau, cùng giúp.
เออ พี่น้องกันต้องเรียนรู้กันขนาดไหนหรอ มัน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 ไม่ใช่พี่น้องหรอปะ มันไม่ใช่พี่น้องหรอปะเออ รอยยิ้มหนวดแมวของพี่เอิร์ธที่ฉันชอบมากเกิดขึ้นเพราะการเอ็นดูน้องมิกอะหรอ อืมอืมเวอร์มะค่อนข้างเนาะ อะไรอะไรอะไรคืออะไร
ไหนๆ spoil ไว้ได้ก็ขอฝากไว้เลยกันนะครับขอฝาก
So là dù sao thì mình cũng đã lỡ spoil cái tên ra đây rồi thì mọi người nhớ ủng hộ chúng mình nha.
เออเข้าใจแล้วรอยยิ้มที่หนวดแมวที่หลายๆคนชื่นชอบใช่ไหมเราคนจะชอบเวลาพี่เอ๋ยยิ้มแบบยิ้มแบบยังไง อย่างนี้บ้างยีตายียีหยีตานิดนึงอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาเรียกเรายิ้มหนวดแมวไง และครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเอ็นดูน้องมิก วันนี้แฟนคลับเวียดนามที่นั่งข้างทั้งสองฝั่งร้องไห้กันหนักมากเขารักน้องมากจริงๆแต่พอเราได้ยินประโยคนี้ของมิกมันก็น้ำตาไม่อยู่จริงๆทุกวันนี้มีความสุขเพราะเขาสองคนวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนนะคะ
ไม่รู้ว่าผมจะเป็นความสุขให้กับทุกคนได้อีกนานแค่ไหนแต่ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ
Mình cũng không chắc nữa.
โอ้ย โอ้ย โอ้เข้าใจแล้วประโยคนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นความสุขของทุกคนได้นานแค่ไหน แต่ผมก็จะทำให้เต็มที่อุ้ย อุ้ย <laughs> จะเข้าใจแล้วประโยคมันแบบ ไม่อยากร้อง เนาะทุกคน มันเป็นสัจธรรมอ่ะเราเข้าใจนะมีมีมีรักก็อาจจะมีจิตจางในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เออน้องมิกเขาก็เข้าใจในข้อนี้แหละแล้วเขาก็แบบ ก็อย่างว่าแหละมันเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมน้องมิกก็คือเหมือนกับว่าผมจะอยู่ปัจจุบันนะครับจะทำทุกวันนี้ให้ให้ดีที่สุดในวันที่แบบเรายังมีกันเรายังรักกันอยู่อย่างนี้นะทุกคนอยู่กับพี่เอิร์ธน้องมิกไปนานๆนะคะทุกคน ที่พิเศษที่น่าจดจำของทั้งสองคนบ้านครูเทียน แล้วก็บ้านบางนา
คนค่ะอยากให้เป็นสถานที่พิเศษของสองคนที่น่าจดจำ
ใช่ ในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามันคือบ้านครูสีเทียน
อืม
ครูสีเทียน ใช่
À, đối với Nick thì đó là bác Thu Sĩ Thiên.
เพราะว่าบ้านครูสีเทียนเป็นที่ที่ผมได้ทำการแสดงแล้วก็ได้เหมือนแบบเราได้เรียนรู้กันมากขึ้น
ใน
วัน
Bởi vì bác Thu Sĩ Thiên là cái nơi mà mình đã được đến đó để mình uh, diễn xuất cùng với nhau và
ได้แบบว่า ได้ทำงานด้วยกันแต่ว่า
เออเออเออ
วันเทอร์บอลอะไร
Làm việc cùng với nhau.
เออ
Chắc là gặp gỡ nhau lần đầu tiên luôn không ạ?
เป็นที่ที่เราเจอกันครั้งแรกไหมคะหรือเปล่าคะ
ก็คือเราเจอกันมานานแล้ว
Không phải.
คนไทยเยอะมากนะเสียง
Ồ, vậy thì
เออผมผมผมรู้สึกฮะ
บางนา
บางนา
เออ
นี่ไงกำลังจะพูดอยู่นี่ไง
Đây mình đang định nói đây các bạn ơi.
บางนาเลยเหรอ
นี่ จริง ก็ สำหรับผมนะฮะผมอิงชีวิตแบบ real ๆมากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนที่บิ๊กอยู่บ้านผมอะมัน
เอ้ย วิ
happy มาก เราได้ดูหนังฟังเพลงกินข้าวทำขนมด้วยกัน
น้อง น้องมีเขินตั้งแต่บางนาแล้วนะ
เราเหมือนกับเอ่อใช้ช่วงเวลาที่เรียนรู้กันแล้วก็ช่วยเหลือกันใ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 นเวลาที่มันแบบเอ่อเกิดโรค ระบาด
Đối với mình thì mình thích nói về những cái điều thực tế hơn. Đối với mình là cái khoảng thời gian mà Mít đến nhà mình á, mình cùng sinh hoạt với nhau, à, cùng tìm hiểu nhau, cùng giúp đỡ nhau đấy, thì đó là cái khoảng thời gian tuyệt vời, cái nơi tuyệt vời đối với mình.
ก็
ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ happy ครับ
Đó là cái nơi mà làm cho chúng mình hiểu nhau hơn, biết về nhau nhiều hơn.
Quá rồi, không biết nói làm sao nữa. Các bạn có thích không ạ?
ไม่รู้จะ พูดอะไรดี
ชอบมองตากันคือแบบ น้องเขาเขินพี่จนจะมุดเวทีแล้วพี่จริง นี่คือเขินมากเหมือนเขินตั้งแต่บอกพี่เอิร์ธบอกว่าพอเปิดบ้างบางนาแล้วน้องมีก็แบบมีความแบบนี่แล้วนะแล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่าผมอินแบบชีวิตจริงมากกว่าโอ้โห เอิร์ธมิก is real อะค่ะอินชีวิตจริงมากกว่าว่าซ่านเอิร์ธมิกในชีวิตเวียดนามแฟนคลับเขาดีใจมากบางคนร้องไห้เลยฉันต้องร้องไห้กี่ครั้งในวันนี้ ไงขอดูหน่อย โอ้ยน่ารักมาก แฟนคลับเวียดนามบอกว่าเขาเตรียมชุดเอาใหญ่ให้เอิร์ธมิกแต่ไม่คิดว่าน้องจะเอามาใส่จริงๆเขาดีใจมากๆอ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแบบว่าปลื้มปิ่มขนาดนั้นคือเขาเหมือนเตรียมชุดให้ด้วยไง อ๋อ น่ารักจริงพี่น้องมิกชุดเวียดนามอะคือน่ารักมากแล้วคือแบบเราจะพยายามจะมาดูตอนนี้พร้อมกับทุกคนใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เห็นใน TikTok ก็ถ่ายไปก็เจออยู่แล้วพี่เอิร์ธต้องมีในชุดเวียดนามคือแบบน่ารักแบบน่ารักมากๆเลยทุกคนแล้วเราก็ไปเจอคลิปที่เพื่อนเราลงอ่ะเฮ้ยพี่เอิร์ธทำท่าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเหมือนอะไรเหมือนแบบขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเลยอย่างงี้ปะเออแล้วทำท่าอย่างเงี้ยเหมือนตุ๊กตาเลยน่ารักมาก มุกออนไม่ได้ นะชุดแบบน่ารักมากเลยแต่แบบบางทีขอโทษจริงๆถ้าถ่ายแค่ครึ่งตัวอย่างเงี้ย คิดว่างานมั่นทุกคนคิดว่างานมั่นแบบมันคิดไปอะมองแล้วมันคิดไปเลยอะเหมือนแบบเออเขามั่นอะ <laughs> ไม่ใช่มั่นดิแบบงานเช้าอะไรอย่างเงี้ยเออ feel นั้นน่ะ ดูจากไอจะนวดให้ยูไงพี่เอิร์ธจะเปิดร้านนวดแน่นะวิยังไงนะขอดูหน่อย
เออทำอะไรให้กับตัวเองก็ได้หนึ่งอย่างค่ะ
โอเคครับผม คุณ คุณชอบให้ผมนวดให้ ทำไม
Anh rất là em chịu kêu em phải massage cho anh.
คุณชอบให้ผมนวดให้
มาไทยเยอะนะ มาสา มาสา but I Open Open it.
Yeah, I know, but I want to massage now. Rồi như vậy là mới sẽ là người massage cho Mít đúng không ạ? Rồi, thời gian massage bắt đầu.
Sit down, sit down, sit down.
สีดาวสีดาวเลยเหรอ
I said no.
Có năm này.
Why
Năm
I I จะนวดให้ดูไง
ไอ้เดี๋ยว
Ngồi xuống, ngồi xuống.
น้องมิกดูแล้วโอ้ ก็เลยจะบอกว่าน้องมิกดูระแวงนะ
Slow.
เฮีย เฮีย เข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าพี่จะเปิดร้านนวดแน่นะ
No, I'm not okay.
Okay,
Okay, thank you so much ครับ
Money
No, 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 no.
พอแล้ว
You you have for me.
No, don't have money. Okay.
Okay.
เออพอน้องมิกนวดให้ฟรีมาตลอดนะคะพี่เอิร์ธมาเก็บตังค์อะไรก่อน ใช่ไหมน้องมิกบอกว่าคุณชอบให้ผมนวดให้ใช่ไหม เออก็คุณคุณเหมือนเคยได้ยินเหมือนกันอุ้ยตอนที่ไปส่งที่สนามบินเนี่ยถามพี่เอิร์ธเรื่องร้านนวดใช่ไหมแล้วรถก็กะจะถามว่าเออน้องแต่ว่าน้องมิกก็นวดเก่งใช่ไหมว่าจะถามน้องมิกแต่เหมือนไม่ได้ยินหรืออะไรไม่รู้เขาก็เลยไม่ได้ตอบนะคะแต่ไม่เป็นไรในแฟนมีตที่เขาพูดถึงอยู่ว่าแบบว่าพี่เอิร์ธจะชอบให้มิกนวดให้ อ๋อบทลงโทษของผู้แพ้ต้องนวดให้ผู้ชนะ Are you okay I'm not okay น้องมิก โอ้ แฟนคลับรอดูเยอะมากนะ เขาบอกว่าเธอจะทอดทิ้ง inter fan ไม่ให้เขาดูพระจันทร์มันไก่พร้อมกันทั่วโลกจริงดิ ดูหน่อยว่าแฟนคลับเยอะขนาดนี้จะเอาไปลงในหลืบจริงดิ ก็นั่นแหละทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือชัดเจนแล้วว่า พระจันทร์มันไก่อะก็คือลงใน Disney Plus Hotstar นะคะทุกคนซึ่งก็เหมือนกับว่า คือคนไทยดูได้แหละโหลดมาก็ดูได้ไม่ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเราโหลดมาดูนะทุกคน แต่ว่า inter fan อาจจะดูไม่ได้ คือเขาจะเป็นคนละ คนละเขาเรียกว่าอะไรคนละเซิร์ฟกับเราว่าเขาจะดูไม่ได้ เขาต้องรอดูตอนสดอ่ะ เออ ต้องรอดูตอนที่เขา on air สด ซึ่งเหมือนกับว่าเขาจะไปลง YouTube อีกทีมั้งตอน on air สดเนี่ยไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะจะลงตอนนั้น inter fan ก็จะได้ดูตอนนั้นดูหลังเราไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแทนที่จะแบบหวีดพร้อมกันทั่วโลกนะคะ ก็คือก็คือกระยักกระหย่องหวีดก็คือหวีดที่ไทยก่อน <laughs> แล้วก็ค่อยแบบว่าเออว่า on air ทางช่องอีกที น่าจะเป็น step เดิมประมาณนั้น ได้ได้ได้คือ fan meet คือดีมากนะ ดีมากนะ เห็นว่าแบบเออเออมีพี่แฟนคลับต่างประเทศอะ inter fan อะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ที่ตรงนี้ก็คือน่ารักมากๆ ใส่ชุดเอาใหญ่คือแบบไม่ไหวน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ แล้วก็ความสัมพันธ์เขาก็น่ารักมากจริงๆทำไมมันมันมันทำไมช่วงนี้มันดูอบอวลมันหวานหวานมากๆเลยทุกคน อย่างที่เคยบอกแหละว่าคงจะหวานตัดขาต่อไปนี้หวานตัดขาเลย อืม โอเค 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 ในใจตอนนี้ก็คือได้แต่หวังว่าจะมีแฟนมีตติ้งที่ไทยนะคะ <laughs> นะคะ ขอร้องค่ะ please please ขอร้องเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันละค่ะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไป หรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ตีสองสิบเก้าแล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแบบตาอย่างนี้ตลอดเลย คือตาจะปิดแล้วงงมาก
จริงๆเราไม่คิดเลยว่า จะมีคนรัก น้องผมแล้วก็ผมมากกว่านี้มากขนาดนี้
Mình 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 chưa bao giờ nghĩ là mọi người ở đây lại dành cái tình cảm yêu thương đến cho em ấy và mình nhiều đến như vậy.
วันนี้ผมมีความสุขมากครับวัน นี้ผม
Hôm nay hôm nay mình cảm thấy rất là hạnh phúc.
แล้วผมเชื่อว่า วันนี้น้องผมมีความสุขเหมือนกัน
Và mình nghĩ là em ấy cũng rất là hạnh phúc ngày hôm nay.
คือเราสองคนเรา ค่อนข้างที่จะสนิทกันครับแล้วก็ รู้สึกว่าการเดินทางมันไม่ได้ง่ายเลยนะ สำหรับเราทั้งคู่ใช่ ใช่
Hai đứa bọn mình rất là rất là thân thiết với nhau, tuy nhiên là cái việc mà bọn mình cùng di chuyển với nhau thì không phải lúc nào nó cũng dễ dàng.
ทุก มันก็เลยทำให้เรา เอ่อสองคนได้คุยกันว่าได้คิดกันว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆที่ทุกคนทำให้ เราสองคนไม่ว่าจะ ใครก็ตามนะมันมีความหมายกับผมสองคนเสมอ
Cho nên là trước chương trình này bọn mình đã nói chuyện với nhau rồi là những gì diễn ra ngày hôm nay tại đây cùng với mọi người á, tất cả những cái điều diễn ra ngày hôm nay đều rất có ý nghĩa đối với cả hai bọn mình.
ผมรักทุกคนนะครับ
Mình yêu mọi người rất nhiều.
Không biết là